สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามได้เลยนะครับ เมื่อกดแล้วกดเข้าไปดูที่ช่องจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ เลื่อนวิดีโอดูเรื่อยๆ จะมี สองร้อย กว่าคลิป วันนี้ครับ ช่องนี้จะรวมเหรียญหายากเหรียญเก่าเหรียญโบราณราคาแพงมาให้ทุกท่านได้ชมกันอย่างแน่นอนแบบไม่มีกั๊กนะครับ ตอนนี้ให้เวลา สาม วิกดหยุดแล้วอ่านเองนะครับ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ กดหยุดอ่านเองแล้วก็แคปหน้าจอแล้วใช่ไหม ต่อไปผมจะเข้าให้ดูทีละภาพนะครับ เริ่ม หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ แคป หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ แคป ครบแล้วนะครับ โอ้ สวยทุกเหรียญ อ่ะ ขยายให้ดูอีกนิดนึง สำหรับแฟนคลับ YouTube ของผม สวยไหมครับ อ่ะ ขยายให้ดูอีกนิดนึง นี่ เป็นไงครับ สวยไหมครับ โอเคครับผมขอบคุณนะครับ กดติดตามได้เลยครับ คุณจะไม่พลาดของเก่าของโบราณของหายากจากทั่วโลกแน่นอน ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ